ไม่บอกนะคะว่าเย็บอะไร วันนี้ทำอะไรจะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เย็บเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ เหมือนเมื่อวานก่อนจริงๆนะไม่เหมือนเมื่อวาน เย็บ ใส่วงกลม แล้วก็กะผ้าเอา อันนี้สำหรับที่ว่า ถ้าเราทำใส่เองเราก็กะเอาได้ถ้าเราทำให้ลูกค้าเราก็ วัดให้มัน แม่นยำ เอาความแม่นยำนะคะ แต่เราทำใส่เองแล้วก็ กะกะเอาแหละ คอยดูว่ามาดามกะกะนี่มันจะสวยไหม มีผ้ามันก็จะนิ่มๆนิดนึงบางๆ วันนี้ในมาในสีส้มครับ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ วิวไม่มีเลยตอนนี้ยอดวิวไม่มา คนติดตามคนสับตะไคร้ก็หาย พวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเราก็ตั้งใจทำเนาะเพื่อนๆ ทุกคนก็ตั้งใจทำกันหมดทุกคนเลย ในกลุ่มของพวกเราเนี่ยขยันกันทุกคน แต่มันเป็นเพราะเหตุใด ซับไม่มีในถอยหน้าถอยหลัง ทำแก้เซ็งไปงั้นเนี่ย ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ มาดามทำนี้เสร็จแล้วนะก็เพื่อนๆจะหายเซ็งทันที ว่า ทำอะไรของเธอนะเนี่ย เธอจะมาทำกระยอกกระแยกให้เพื่อนๆดูทุกวัน เป็นอะไรของเธอนี่ ใกล้จะรอบแล้วค่ะใกล้จะรอบแล้ว เราจึงจะรอบในผ้ามันจะดันๆกันซะหน่อย ตั้งเยอะมากปากเบี้ยวเลย นะคะตัดเสร็จได้ทิ้ง เสร็จแล้วค่ะ กลับออกมา มันก็จะเป็นกลมๆแบบนี้ ดูสิคะว่าอะไร นี่เราไม่ใช้จักรแล้ว เห็นไหมคะ เหมือนรูปตะกร้าเลยคราวนี้ ซับในค่ะ นี่แทนแทนแทนหน้าร้อน ทำซับในใส่หมวก นี่กลับเข้าไปเลย นี่ค่ะ ในหมวกมันก็จะมีอันนี้อยู่ เพราะว่าอะไรถึงจะทำซับในใส่หมวก หนึ่งบางทีหมวกมันใหญ่กว่าหัวเรา สอง พอใส่แล้วมันจะ ใส่แล้วคันหัวเคยไหมคะใส่แล้วคัน มันเป็นเพราะไอ้นี่มันตำหัวหรือเปล่า ทีนี้หน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนสวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องการหมวกนะคะ เพราะมันจะร้อนมากเหมือนกัน ไม่เหมือนกันละค่ะร้อนมากเลยแหละ มันร้อนแสบๆยังไงชอบกล ที่นี่ มันไม่เหมือน ประเทศไทยเราร้อนเหงื่อออกเนาะ อันนี้มันจะแสบๆผิวหนัง หรือว่ามันอยู่ใกล้ จะว่าใกล้มันก็ เราก็ไม่รู้ว่าเส้นศูนย์สูตรที่เท่าไหร่เนาะ เนี่ยมาดามทำก็ลืม บอกให้ น้องๆดู ทำใหญ่เลย นี่เราก็จะกึ่ง ข้างบนนะคะให้มันติดกับข้างบน หัวนะพูดภาษาชาวบ้านเนาะ กึ่งให้มันติดมันจะได้ไม่ร่วงลงมา ถ้ามันหลวมนี่เราทำซับในใส่มันก็จะ ดูดีขึ้น นี่ค่ะ แทนแทนแทน ซับในใส่หมวก เห็นไหมคะ ทีนี้หมวกของมาดามก็จะมีดอกไม้หน่อย เพื่อความสวยงามสาวๆ ใส่ดอกไม้ให้มันสวยๆหน่อยนะคะ เป็นไงคะ ซับในใส่หมวก มาดามจะใส่ให้ดูนะคะ เป็นไงคะ สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner